โอเคนะผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มี TrueMoney Wallet นะครับยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับก็ มาทำแล้วก็มาเล่นกันได้นะเพราะว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะครับที่จะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet สำหรับใครที่มี True เนาะ ห้ามพลาดเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ย ลิงก์เข้าร่วมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเนาะ กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับแล้วก็โอนเงิน1สตางค์ให้กับเพื่อนเนาะตัวนี้จะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมเลยเนาะเพื่อนๆก็กดโอนเงินให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้รับใน2สิทธิ์การเล่นตรงนี้เนาะแล้วเราก็สามารถที่จะมากดเล่นเกมได้นะ ตัวนี้จะได้รับสิทธิ์ใน2การเล่นฟรีด้วยนะสำหรับใครที่กดลิงก์เข้าร่วมใต้คลิปนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็รีบๆมาเล่นเลยนะเพราะว่ากิจกรรมเขา จะหมดแล้วนะครับก็คือ31ธันวานี้เนาะการหมุนแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับในส่วนของเงินด้วยเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะ นำเอาเหรียญหรือว่าเอาแต้มตัวนี้ไปแลกเป็นเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เนาะ1แต้มหรือว่า1เหรียญนะก็คือ1บาทเลยเนาะ ก็เป็นเงินจริงๆเลยนะครับที่เราสามารถที่จะถอนได้เนาะ ก็คือตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ22สิทธิ์เนาะก็สามารถที่จะ หมุนได้ทั้งหมด22ครั้งเนาะตัวนี้สำหรับใครที่ มีสิทธิ์เยอะนะครับจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยอะนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ ยังไม่เล่นนะครับก็ ฝากเพื่อนๆไปเล่นเนาะสำหรับใครที่มี True เนี่ยไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะใน2การเล่นตัวนี้เนาะใครที่มี True สามารถเล่นได้ทุกคนเลยเนาะตัวนี้ อาจจะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมเลยนะครับที่เราจะได้รับเนาะสำหรับใครที่มี TrueMoney Wallet นะครับ ในบางกล่องเปิดไปก็ไม่มีอะไรเนาะตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูแล้วกันเนาะวันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะ ได้รับสิทธิ์นะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วก็มาเล่นกันดูได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมเขาจะหมดแล้วเนาะก็ ไม่อยากเพื่อนๆเสียสิทธิ์นะสำหรับใครที่มี True เนี่ยตัวนี้เขาจะแจก ใน2สิทธิ์ฟรีอยู่แล้วเนาะ โอเคตอนนี้ผมได้มา5เหรียญนะก็คือ5บาทเนาะ ยังแลกไม่ได้นะก็ขาดอีกประมาณ3เหรียญเนาะเพราะว่าถอนขั้นต่ำของเขาก็คือ20บาทนะครับ ก็คือ20เหรียญเนาะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนอีกครั้งสุดท้ายแล้วกันเนาะ ดูซิจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้มาอีก5เหรียญนะครับนี่ก็ถ้าเกิดครบ20ก็คือกดแลกเงินได้เลยเนาะ นี่ดูประวัติการเล่นนะครับ นี่ก็จะมีเงินที่ผมถอนไปนะก็จะมี20 120นะครับแล้วก็500บาท40บาท60บาทเนาะ คือเยอะมากนะที่ผมถอนไปเนาะ ก็เงินก็จะเข้าทันทีเลยเนาะหลังจากที่เรากดถอนนะครับตอนนี้ก็ ลองมาเล่นกันดูเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สายชวนนะครับตอนนี้ก็ ลองมาทำกันดูได้นะเพราะว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะครับอยากให้เข้ามาเล่นเนาะก็เป็นการกดสปินอย่างเดียวเลยนะสำหรับใครที่ มีสิทธิ์ใน2การเล่นเยอะเนาะ ตอนนี้อยากให้ลองมาทำเนาะอุ้ยผมได้ประมาณ10บาทเลยเนาะก็คือเยอะมากนะครับ ครั้งหนึ่งผมได้ประมาณ 20 เนาะก็คือสามารถที่จะหมุนครั้งเดียวแล้วถอนได้เลยเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เล่นเนี่ยแล้วเพื่อนๆได้รับสิทธิ์นะจากการที่กดลิงก์ผมใต้คลิปเนี่ยเพื่อนๆก็มาหมุนดูได้นะเผื่อเพื่อนๆได้100ก็กดถอนเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเงินฟรีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือมันถอนได้จริงแล้วก็เงินเข้าไวมากเนาะ เป็นกิจกรรมจาก TrueMoney เนาะสำหรับใครที่ มีก็ ลองมาเล่นกันดูเนาะไม่อยากให้พลาดสิทธิ์นะทุกคนมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์ฟรีนะตัวนี้ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้เนาะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่ได้ใช้เงินในของการเล่นเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเงินฟรีจากกิจกรรมเนาะแล้วเราก็มาหมุนฟรีเนาะตัวนี้ไม่ได้เสียเงิน สักบาทเลยเนาะตัวนี้ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับได้มาอีกแล้ว10 บาทนะ ก็ถ้ามันได้อย่างนี้รัวๆนะครับเราก็สามารถที่จะกด ถอนเงินได้เลยเนาะหรือว่าใครจะถอน รอยอด รวมทีเดียวก็ได้นะแต่ว่า สำหรับใครที่อยากไปใช้ก่อนก็ถอนได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะผมเหลืออีกสิทธิ์สุดท้ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองซิว่าบางกล่องก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็กดแลกเงินไปนะครับ แลกไปอีก20นะ วันนี้ผมถอนไปประมาณ40นะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถอนไป20 20เนาะเงินก็เข้าทันทีเลยเนาะหลังจากที่เรากดถอนนะครับตัวนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เงินเข้า TrueMoney Wallet ที่เราผูกไว้เลยเนาะ ประวัติการชวนเพื่อนนะครับตัวนี้ผมก็ชวนไปเยอะมากนะครับ ก็มีการรอตอบกลับประมาณ8คนเนาะแล้วก็ ตอบกลับไม่ได้เนี่ยก็คือคนที่เขากดลิงก์ไปแล้วเนาะตัวนี้ก็ไม่สามารถตอบกลับได้นะก็คือตอบกลับคนอื่นไปแล้วเนาะ สำหรับใครที่อยากจะชวนนะวิธีการชวนเนี่ยก็กดชวนเพื่อนตรงนี้เนาะแล้วก็ คัดลอกเป็นลิงก์นะครับเราก็สามารถที่จะนำลิงก์ตัวเนี้ย ไปส่งตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์เนาะตัวนี้ก็สามารถแชร์ไปได้นะด้านล่างนี้เนาะ ก็จะมีวิธีการเล่นนะก็ ตัวนี้นะครับลืมบอกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นสายชวนเนี่ยก็จะมีภารกิจพิเศษให้เราทำด้วยนะอย่างเช่นเราชวนครบ100คนเนี่ยได้รับ500บาทเนาะ แต่ที่ผมถอนเลยเนาะก็คือได้500เลยนะครับ ถ้าเกิดชวนครบ 1,000 คนเนี่ยจะได้รับ 5,000 บาทเลยเนาะก็คือเยอะมากนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายชวนเนี่ยก็รีบๆมาทำเลยเนาะผมเชื่อว่า 80% เนาะยังไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้ จัดขึ้นเนาะหรือว่าใครที่มี TrueMoney เนี่ยไม่รู้วิธีการเล่นเนี่ยตัวนี้ก็ แนะนำให้กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะตรงลิงก์ร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ กดโอนเงิน1สตางค์ให้กับเพื่อนเนาะแล้วก็จะได้รับสิทธิ์แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้เนาะเข้ามาหมุนเงินฟรีๆกันได้นะครับ ตัวนี้ก็แชร์ไปเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้กิจกรรมนะก็ฝากเพื่อนๆด้วยเนาะ วิธีการก็ประมาณนี้เลยเนาะก็มีวิธีการตอบรับคำเชิญ วิธีการเชิญอะไรต่างๆเนาะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ เป็นสายฟรีสายชวนเนี่ยก็ไม่อยากให้พลาดเลยเนาะ ผมชวนไปในซีซั่นนี้นะก็คือ 124 คนเนาะ ได้รับภารกิจพิเศษนะมาอีก 500 บาทเนาะ ก็ถ้าเป็นเงินก็เกือบ 1,000 บาทแล้วนะที่ผมหมุนไปจากแอปนี้เนาะ ก็เป็นเงินฟรีๆเลยเนาะก็สำหรับใครที่เอาไปซื้อ หรือเอาไปเติมเกมเข้าเซเว่นอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยเนาะก็เป็นเงินที่เราได้รับ จากกิจกรรมก็เป็นเงินจริงๆเลยนะครับ ก็ย้ำให้อีกรอบนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็แชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆได้นะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ผมมาอัปเดตแล้วก็มา บอกเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ใน2กิจกรรม Coin Hunter เนาะ ก็รีบๆไปทำกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็น่าจะมีแค่นี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ